สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot สิ ในตอนสายๆของวันอาทิตย์นะคะ กับคลิปในหัวข้อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระหว่างตัวคุณกับเขานะคะ แต่วันนี้เราจะ มาแบบพิเศษนิดนึงคือให้เลือกกองไพ่นะคะ ระหว่างกองที่1กับกองที่2ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหน เพราะเราเคยทำแบบอ่านรวมๆอ่านรวมหน่อยนึงแล้วก็มาแยกหัวข้อแยกตัวเลือกแต่ พิเศษสุดๆนะคะ <laughs> อย่างที่บอกเปลี่ยนใหม่บ้างเพราะว่าเห่อหินไปซื้อหินมาใหม่ก็เลยเห่อจัดๆนะคะ ดังนั้นเราจะมากันในแบบรูปแบบที่มีตัวเลือก2อันเลือกกองไพ่ก็คือ pick a card นี่แหละแต่เป็นในหัวข้อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะโอเคนะคะ เราก็จะมีไพ่ให้เลือก2อัน กองที่1นะคะ เป็น Malachite หินเขียว Malachite สวยงามมาก หินแท้นะคะหนักมาก <laughs> แล้วก็กองที่2นะคะ เป็นหิน Rhodonite สีชมพูที่มันเหมือนเนื้อหมูติดมัน <laughs> จินตนาการก้าวไกลมาก สวยงามใช่ไหมโอเคมา อย่าเสียเวลากันเลยนะคะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่าคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้คิดอย่างไรกับคุณ นะ มาเริ่มเลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ หิน Malachite สีเขียว ชัดเจนสวยงามนะคะ โอเค เรามาดูว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณคู่กรณีของคุณเขากำลังอยู่ในสภาวะแบบไหนโหมดไหน ความคิดความรู้สึกแล้วก็ยังไงต่อนะคะ โอ้ยปั่นป่วนปั่นป่วน ใจเย็นๆพี่ <laughs> อ้าวแม่ เป็นไงบ้างตอนนี้ Three of Swords Upright โอ้เป็นอะไรอีก ดูเจ็บจังเลย แหม แล้วก็ Queen of Pentacles Upright เอาหัวไปมุดใส่งานเลยค่ะ ไม่อยากคิดเรื่องใดๆทั้งสิ้น เฮ้ย ไม่อยากเครียดว่างั้น เหนื่อยแทนพี่เขาจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ The Empress โอ้ไม่ใช่สิ The Emperor Reverse นะคะ คุณค่ะ คนคนนี้แสดงเก่งๆนะ เราบอกก่อนเลยนะ Three of Wands Reverse เช่นกันอยากให้คุณวิ่งเข้าหาจะตายอยู่แล้ว แต่ไม่กล้าทำอะไรก่อนหรอก แล้วก็ The High Priestess ค่ะ Reverse โอ้ย เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ Nine of Swords นะคะ Upright อู้เครียดมากเลย Two of Wands Upright ไปไม่มีทิศมีทางจะไปแล้วเนี่ย Six of Wands Upright อีโก้แรงไปก็ทำให้ตัวเองพังว่างั้นนะคะตอนนี้ แล้วก็ Justice นะคะ Upright เช่นเดียวกัน โอเค ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย Three of Pentacles Upright คุณขาคนคนนี้นะอย่างที่บอกแสดงเก่ง ภายนอกเขาแสดงให้คุณเห็นว่าเขามีทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดแล้วในชีวิตซึ่งในความเป็นจริงมันก็อาจจะลงตัวดีนั่นแหละเพราะเท่าที่ดูก็ไม่ได้แย่อะไร แต่สิ่งที่มันไม่ลงตัวเลยคนคนนี้คิดเยอะมากเอาแต่อีโก้ตัวเองมาเป็นเกราะกำบังดังนั้น เป็นคนขี้ขลาดอยู่นิดนึงนะ แต่แสดงออกเหมือนเก่งมากเหมือนไม่กลัวอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงคือกลัวนั่นกลัวนี่กลัวความผิดหวังด้วย แล้วตอนนี้เราไม่รู้คุณกับเขาไป พบไปเจอเหตุการณ์อะไรกันมา แล้วไปสร้างสรรค์อะไรกันไว้ <laughs> พอดูเขาเจ็บปวดมากเลยนะคะ เขาต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ให้มันถูกต้องอยู่นะ เพราะเขารู้ว่าไอ้สิ่งที่มันไม่ถูกต้องคือตัวเขาเองนี่แหละที่นอกลู่นอกทาง <sighs> นอกลู่นอกทางในที่นี้รวมไปถึงการที่เขาไปแอบคุยกับคนอื่นไม่มีคนอื่นด้วยนะคะ แต่เท่าที่เราดูเรายังมองไม่เห็นเยอะ กลายเป็นว่าเขาต่างหากที่คิดว่าคุณน่าจะมีคนอื่นนอกเหนือจากตัวเขาเอง เพราะเราแจ้งไว้แล้วว่าเขาเป็นคนคิดเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเริ่มต้นอะไรก่อนหรอกถ้าเป็นเรื่องความรักนะ ยกเว้นถ้าเป็นเรื่องการงานอะไรเนี่ยน่าจะไวน่าจะเก่ง เพราะเท่าที่ดูคือณตอนนี้เหมือนที่บอกเลย เอาหัวมุดเข้าไปในงานเลย เพราะมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วหยุดคิดไม่ได้คิดเยอะคิดแยะคิดมาก คิดเยอะไปหมด มันมีแต่ความเครียดรอบๆตัว เพราะฉะนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้ตัดสินใจจะต้องทำแต่เรายังไม่ทราบว่าเขาจะตัดสินใจหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเขาอยากตัดสินใจทำอะไรสักอย่างให้มันดีขึ้น เพราะสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้ มันไม่ได้ดีเลย ทางนี้ทางนั้นมันก็มาจากตัวเขาเองแหละค่ะ ไม่ได้มาจากคนอื่น ถ้าเขาลดอีโก้ลงสักหน่อยหนึ่งเพราะดูพลังงานเป็นคนที่เย่อหยิ่งมาก เย่อหยิ่งถือดี แล้วก็วางตัวเองไว้เกินความเป็นตัวเองไปสักหน่อย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขามาวางตัวเองไว้เกินในรูปแบบที่ว่า เอ้ยทำตัวเองดูร่ำรวยทั้งๆที่จริงๆตังค์ไม่มี <laughs> ไม่ใช่แนวนั้นนะ แต่เป็นแนวเรื่องความเป็นผู้ใหญ่ ภายนอกดูหน้าที่การงานดี ดูเป็นคนที่ใครๆให้ความเคารพแต่อุปนิสัยจริงๆนะยังไม่โตเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปศักดิ์ศรีรุนแรงอีโก้รุนแรงมากๆ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นเขาต้องไปลดตรงนั้นลง แล้วประเด็นเลยคือเขามีเซนส์รับรู้สิ่งต่างๆได้นะ แม้กระทั่งโทรจิตสื่อสารกับคุณแต่ ignore หมดเลย ปฏิเสธไม่รับทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองคนคนนี้ถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วคบกันจะเหนื่อยหน่อยนึงเพราะเขาจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างตามแบบที่เขาต้องการเป๊ะๆซึ่งคุณต้องการหรือไม่เขาไม่แคร์เขาแคร์แค่ว่าเขาต้องการแบบนี้แหละ แล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้นึกออกไหม อ่ะเรามาเปิดเพิ่มเติมสิเอาไพ่อีกหนึ่งสำรับ มาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมมา เหนื่อยนะคุณเจอคนประมาณเนี้ย แต่หน้าที่การงานอ่ะดูโอเคไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องความรักปุ๊บความรักอ่ะ ค่อนข้างไม่โตค่อนข้างงี่เง่านะ อ่ะ Ace of Swords Upright เหมือนมีบางอย่างอยากจะบอกคุณได้ซ้ำแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะคะ เหมือนมีอะไรจะสารภาพแล้วก็ Three of Wands Reverse เหมือนเดิมเลย Reverse เหมือนเดิม เขาจะรอจังหวะจนกว่าคุณจะเป็นคนเข้าหาเขาก่อนเพราะเขาจะไม่เข้าหาคุณ บอกไปแล้วเนาะว่าศักดิ์ศรีรุนแรงอีโก้รุนแรงเวอร์มากอะ ดังนั้นคุณต้องคิดที่ดีนะว่าจะเอายังไงต่อ หรือถ้าเคยเข้าหาแล้วเขาไม่หือไม่อือก็ปล่อยไปค่ะ ปล่อยผ่านนิ่งละเพราะถือว่าคุณทำไปแล้ว อย่าไปทำซ้ำซากให้เขาจัดการที่เหลือเองเนาะ พอดูแล้วไม่โตเลยดูเหนื่อยอ่ะ The Empress Reverse มาคู่กับ The Emperor ที่ Reverse เลยเพราะฉะนั้นคุณกับเขามีพลังงานของความเป็น Divine Counterpart เยอะมากเลยสูงมาก เราถึงได้บอกว่าเขามี ความสามารถพิเศษในการโทรจิตในการ support ในการรับรู้ความรู้สึกแล้วก็พลังงานของคุณนะคะ แต่ เขาไม่สนใจเลยว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้เขาเอาแค่หัวเขาเป็นหลักว่าเฮ้ยเขาคิดแบบนี้แหละมันต้องเป็นแบบนี้ คนคนนี้เป็นประเภทที่ไม่ค่อยเชื่อความรู้สึกหรือ sense ของตัวเอง แต่เอาอีโก้เป็นหลักดังนั้นอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขา การตัดสินใจในเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวมักจะล้มเหลวเสมอ เพราะเขาใช้อีโก้มากกว่าหัวใจนะคะ ไม่ค่อยใช้ความรู้สึกเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ มันไม่เชิงเป็นเหตุผลด้วยนะ อย่างที่บอกมันเป็นอีโก้ด้วย แล้วก็เป็นคนที่ยอมแพ้ไม่เป็นชอบเอาชนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแพ้นะ แต่พอแพ้ปุ๊บตัวเองถอยหายเลย หลบเข้ากระดองเหมือนที่บอกเอาหัวมุดเข้าไปในงาน พอรู้สึกเสียหน้า แล้วให้สังคมลืมไปก่อนแล้วค่อยโผล่หน้าออกมาใหม่ เขาจะเป็นของเขาแบบนี้นะคะ ดังนั้นคุณจะเหนื่อยหน่อยที่คุณต้องดีลกับคนประเภทเขาเนาะ อ่ะ Queen of Cups Upright เนี่ยความรู้สึกมีให้คุณอย่างมากมายเลย มากจริงๆ เราเหนื่อยมากเลยคุณอ่านไพ่กองนี้เหมือนเราจะเป็นหอบนึกออกไหมที่เราถอนหายใจเรื่อยๆไม่ว่าเราเบื่อหรืออะไรนะ เราไม่ได้เบื่อหรือเราไม่ได้หน่าย เราหายใจไม่ทันมันเป็นพลังงานที่ มันเหมือนคนร้องไห้เยอะๆแล้วมันจะตายเคยเห็นไหม หรือไม่ก็คนที่กั้นหายใจกั้นความรู้สึก เยอะๆแล้วมันเหมือนแบบ มันเหนื่อยอะเราไม่ทำอะไรมานะก่อนหน้านี้ เราก็อยู่ของเราปกติดี เราเพิ่งมาเหนื่อยตอนเปิดพลังงานนี่แหละ อ่ะแล้วก็ The Devil Reverse ค่อนข้างหมกมุ่นเรื่องคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่คิดว่าคนคนนี้จะหายไปไหนไวๆนี่หรอกอยู่แถวนี้แหละ แต่รอจังหวะให้คุณเข้าไป เป็นคนเริ่มต้นทุกสิ่งอย่างแก้ไขสถานการณ์แล้วเขาค่อยปล่อยไปตามน้ำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาคงไปเจอเหตุการณ์ที่ว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาแพ้ แล้วเขายอมรับไม่ได้ มันเลยทำให้เขาหายไป ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นประมาณที่ว่าคิดว่าคุณมีคนอื่น แล้วคิดว่าคุณเป็นเลือกคนอื่น หรืออะไรต่างๆนานาคือเป็นไปได้หมดเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามันคือเรื่องอะไรด้วยความที่พลังงานงัดออกมายาก แล้วยิ่งงัดออกมามันถ้ายิ่งทำให้เราเหนื่อย เหมือนเราจะเป็นหอบ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ต้องไปรบกวนเขาสักครู่จะดีกว่ากับคนคนนี้ นะ ปล่อยให้เขาเงียบๆไปก่อน แล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตว่ามีความสุขปกติเลย ถ้ามันไม่ไหวจริงคนเราถ้าเขาอยากคุยมากจริงๆไม่ไหวจริงเราคิดว่าเขาคงโผล่กลับมาตามกาลเวลาของเขาเองอะค่ะเนาะลองดู ทีนี้มาดูซิว่าไพ่ข้อความมีอะไรอยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ ไพ่ข้อความมีอะไรอยากจะบอกบ้าง ว้าย เขาบอกว่าตัวเขาเองนะคะเขารู้สึกล้มเหลวที่เขาไม่สามารถให้คุณในสิ่งที่คุณต้องการได้ เฮ้ย เราจะบอกอะไรให้นะ ตรงนี้เหมือนประชดนิดนึงอารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาอะไม่ดีเท่าคนที่คุณเลือกหรอก ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าหรือคุณอาจจะมีตัวเลือกจริงๆอันนี้เราตอบไม่ได้แต่เขาพูดคำนี้ออกมาเหมือนประชดประชันมากกว่ารู้สึกจริงๆนะคะ ซึ่งไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ เขาพยายามที่จะ move on อยู่นะคะก็เลยเอาหัวเข้าไปปักไว้ในงาน เพื่อที่งานจะได้มาถมหัวซะมันจะได้นึกแต่เรื่องอื่นๆจะได้ไม่ต้องนึกถึงคุณว่างั้น ว้าว <laughs> ว้าวเลยนะเราอะตกใจอ้าวแล้วก็ เขาอะยังมีอุปสรรคในชีวิตของเขาอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันยังติดติดขัดขัดอยู่ระหว่างการเลือกทางเดินของชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนดี เหมือนที่เราบอกในไพ่อันนี้เลยหลงที่หลงทางไปไม่ถูกทางเลยนะคะ ดังนั้นก็ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาเงียบๆนิ่งๆไปก่อนก็ดีเราก็อย่าเพิ่งไปรบกวนอะไรเขาเนาะเพราะดูเขาสับสนจัง คุณทำให้เขามองเห็นข้อบกพร่องต่างๆในตัวเองนะคะ <laughs> เมื่อกี้เราก็บอกใช่ปะ ว่าเขารู้สึกว่าเขาแพ้เขาถึงได้หายหัวไป เสียหน้าดังนั้นอย่างน้อยมันทำให้เขามองเห็นว่าสิ่งที่เขามี มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปนะคะแต่อย่าไปตอกย้ำเขานะเอาแค่ทำให้เขาเห็นแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เขาเห็นจะดีที่สุดเพราะคนคนนี้ต่อให้ตั้งใจไปเสียแรงเราเปล่าๆมันเหนื่อยเป็นคนดื้อดื้อมากๆด้วยนะ อ่ะความหวังนะคะ จริงๆเขาก็ยังไม่ได้หมดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะก็มียังมีหวังอยู่แต่คงต้องไปแก้ไขตัวเองก่อนแหละเพราะเท่าที่ดูคือ พลังงานพี่แก <laughs> ยังไม่โอเคมากๆนะ โอเคทุกคนสำหรับเราเราคิดว่าพวกเราทุกคนโอเคและกับการได้รับรู้พลังงานตรงนี้ตรงไม่ตรงไม่ทราบอยู่ที่คุณจะตัดสินได้ว่ามันคือ ประมาณไหนแล้วถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเนาะยังไงก็ขอรบกวนให้อ่านรายละเอียดก่อนสักนิดบางคนโผล่เข้ามาเงินยังไม่จ่ายเลยมาทวงคิวแล้วเราก็งงพอเราบอกว่าต้องโอนเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยหายสาบสูญทุกรายสงสัยคิดว่าเราดูให้ฟรี ใครจะใจดีขนาดเอาเวลามานั่งดูให้ฟรีทำคลิปก็ทำให้แล้วแล้วมาแบบไม่มีมารยาทด้วยนะเพราะฉะนั้นรักษามารยาทกันนิดนึงเนาะนิสัยแย่แบบนี้มีหน้าผู้ชายไม่เอาไปแก้ไขลูก <laughs> โอเคนะคะรักกันชอบกันก็กดติดตามไม่รักไม่ว่าแต่อย่ามาด่าก็พอเพราะเดี๋ยวด่ากลับนะโอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ support ทางช่องทั้งดูโฆษณาแล้วก็ Super Thanks ด้วยไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ หิน Rhodonite สีชมพูเหมือนเม็ดไม่ใช่เหมือนเม็ดเหมือนเนื้อหมูติดมัน <laughs> มันนึกเพิ่งไปเรื่องกินอีกแล้ว <laughs> อ่ะมา เป็นอย่างไรบ้างนะคะพลังงานของคุณพี่คนนี้ตอนนี้นะคะคุณพี่แกเป็นไงบ้าง พลังงานของคุณพี่ท่านนี้ในตอนนี้นะคะเป็นอย่างไร บ้าง โอเค มา โอ้ Justice Reverse ไปดูกองที่หนึ่งเพิ่มก็ได้นะคะแลดูเหมือนเป็นเพื่อนกัน พลังงานมาทรงเดียวกันเลยนะ Five of Swords Reverse ไปดูกองที่หนึ่งเพิ่มนะคะเป๊ะ ญาติกันเหมือนมาต่อเนื่อง <laughs> อ่ะแล้วก็ King of Pentacles Reverse พี่แกทำงานเยอะมากนะคะงานการเยอะ งานอาจจะไม่เยอะหรอกแต่ทุ่มเทแล้วก็ Nine of Pentacles upright มีแต่งานงานงานเพราะไม่อยากคิดเรื่องอื่น รู้สึกชีวิตไม่สมดุลแล้วก็พยายาม เขาพยายามที่จะอดทนอยู่นะคะในตอนนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าทำไมต้องอดทนไปเจออะไรมากันแน่เนาะ โอ้แปดถ้วย upright ทำไมเอ่ยกลัวคุณเทเหรอจ๊ะ ไปเลยค่ะถ้าไม่ชัดเจนสักทีเสียเวลา Queen of Wands upright แต่ก็ยังหลงเสน่ห์คุณอยู่นะ ดูไปดูมาก็ยังสวยสดงดงามในสายตา Queen of Pentacles แล้วก็แอบคิดเข้าข้างตัวเองด้วยว่าเราคือเนื้อคู่กัน ซึ่งในความเป็นจริงใช่หรือไม่ตอบไม่ได้เลยมีคุณเท่านั้นที่ตอบได้นะคะ Four of Wands upright เป๊ะ คิดจริงๆว่าเขากับคุณเกิดมาเพื่อคู่กันแต่ถ้าคู่กันแล้วทำไมไม่ทำให้มันได้กันล่ะคะทำไมไม่ให้มันลงเอยสักที อ๋อ ความมั่นใจไม่ค่อยมีกำลังสร้าง <laughs> โอเคคุณคะ อย่างที่บอกไปกลับไปดูกองที่หนึ่งนะ พลังงานเหมือนกันเปี๊ยบเหมือนคนเดียวกันแล้วมันมาต่อตรงนี้ ดังนั้นเราจะบอกให้เลย ไม่ว่าเราจะทำแบบให้เลือกกองหรือไม่เลือกก็ตามสุดท้ายมันก็เป็นพลังงานอันเดียวกันอยู่ดี ก็เลยงงแต่ก็ให้มีไว้นั่นแหละเผื่อไว้ว่ามันจะไม่เหมือนเนาะแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเนาะ <laughs> คนคนนี้นะคะเขารู้ตัวดีว่าเขาเป็นคนที่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาย่อยยับไปหมดเลย ยับแค่ไหนไม่ทราบที่ทราบก็คือว่ามันไม่โอเคมากๆ ดังนั้นเขารู้ตัวดีว่าคนที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้คือการที่เขาต้องพูดความจริงแล้วล่ะ เมื่อกี้ ของกองที่หนึ่ง ไพ่ออกมาบอกว่าเขามีบางอย่างที่อยากจะบอกกับคุณ และพอมากองนี้ปุ๊บมันต่อเนื่องเลยเขาคิดว่ามันได้เวลาแล้วที่เขาจะต้องบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณซึ่ง ไพ่เองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าเราเปิดไพ่ก็ตอบได้ใช่ไหมดังนั้นเรามาแอบเปิดกันปะ <laughs> แม่เปิดดูดีกว่าว่า ไหนๆก็ไหนๆแหละที่บอกว่าบอกไม่ได้ เพราะอะไรไม่ใช่บอกไม่ได้อะไรที่จะบอกพูดผิดอุ้ย Ace of Swords ขี้ขลาดค่ะจริงๆพลังงานขี้ขลาดนี้มันมาตั้งแต่กองที่หนึ่งแล้วล่ะ ไม่กล้าบอกไม่กล้าทำอะไรให้มันจริงจัง ขี้อายอะ จริงๆเขา <laughs> คุณขาจริงๆก็ไปดูกองที่หนึ่งเพิ่มเหมือนเปียบเลย เขาบอกว่า <laughs> เขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับพลังงานคุณได้หมดเลยแล้วก็ค่อนข้างมีความเชื่อเรื่อง Twin Flame Soulmate อะไรประมาณนี้ด้วยเชื่อเรื่องการดูดวงเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เรื่องไพ่อะไรประมาณนี้แต่การแสดงออกของเขามันมีแต่อีโก้ดังนั้นไม่แน่ใจว่าเคยไปแอบดูดวงหรือมาดูออนไลน์อะไรแบบนี้บ้างไหมนะแต่ที่แน่ๆเลยเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษจริงๆนั่นแหละซึ่งมันไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่ามันมีเรื่องพิเศษระหว่างคนสองคนเกิดขึ้นแต่ที่แสดงออกไปในรูปแบบนั้นมันมาจากอีโก้ล้วนๆเลยนะคะและณตอนนี้เลยเขาใช้ความอดทนไปอย่างมากในการที่ทำให้ตัวเขาเอง ดีขึ้นจากภายในเพราะเขารู้ว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นเลยแล้วมัวแต่หัวร้อนเอาแต่ใจตัวเองสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาทำให้มันพังซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วสุดท้ายคุณก็จะไม่อยู่จริงๆเพราะคุณเองคุณก็เริ่มเหนื่อยกับการที่มันต้องเป็นแบบนี้อยู่ซ้ำๆซากๆเนาะ เราขออนุญาตเปิดไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะเป็นสำรับนี้มาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่า ตัวเขาเองเขามีอะไรที่ อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมเนาะ อ้าวมา มันต่อเนื่องกันจริงๆนั่นแหละสุดท้ายทำแยกหรือไม่แยกก็เหมือนเดิม <laughs> อ่ะ Two of Swords นะคะ Reverse รู้แจ้งเห็นจริงแล้วตื่นรู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ความรู้สึกตัวเองรู้หัวใจตัวเองรู้หมดจริงๆนะคะ The Empress และในสายตาเขานะ เขามองคุณสูงส่งมากคือวางคุณไว้ดีเอาง่ายๆให้เกียรติคุณที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถให้เกียรติได้แต่การแสดงออกต่อหน้าคุณอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ลับหลังคุณค่อนข้างดีนะอันนี้ที่คุณไม่เห็นน่ะอาจจะดีมากๆด้วยซ้ำ Three of Cups อยากกลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมาคบกลับมาคุยหรือถ้ายังคุยกันอยู่แต่คุยไม่เยอะ อยากทำให้มันเยอะมากขึ้น อยากทำให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันแอบน้อยไปสักหน่อยหนึ่งเนาะ ดีนะเราชอบนะคะเราว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆเลยในจุดนี้ อ๋อ justice ทำพังแล้วก็เดี๋ยวซ่อมขึ้นมาเอง เดี๋ยวเขาก็จะมาซ่อมความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นมา แล้วก็ the world reverse ยังไม่จบนะคะ มาคุณเราจะบอกว่าคนคนนี้รู้ทุกสิ่งอย่างเลยตอนนี้หัวดื้อน่ะดื้อจริงดื้อมากด้วยแล้วก็อีโก้แรงศักดิ์ศรีก็แรงตาม คือทุกอย่างในตัวเขาแรงไปหมดประเภทที่ว่าเป็น dominant ชอบควบคุม ชอบเป็น big boss ชอบเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้า ดังนั้นเขาอาจจะเอานิสัยจากที่ทำงานมาติดใช้กับที่บ้านด้วยก็ได้ เพราะเท่าที่ดูหน้าที่การงานค่อนข้างโอเคนะคะ ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างมีศักดิ์ศรีเยอะอีโก้เยอะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นแบบเป็นแผนแต่เขาลืมไปว่า มันมาใช้กับชีวิตส่วนตัวไม่ได้ อันนั้นคืองาน อันนี้ส่วนตัว เหมือนคู่กรณีเราเป็นทหารเราเป็นหัวหน้าด้วย ยศใหญ่ละ ทหารแม้กระทั่งความสัมพันธ์คุณเอ้ย เราอะต้องบอกเขาอยู่เรื่อยๆนะโกรธก็ช่าง เพราะมันรู้สึกว่ากูก็ไม่ไหว <laughs> นึกออกไหมมันทหารเกินกูก็ไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชามึงป้า อนาคตจะเป็นเมีย แล้วจะมาทำแบบออกคำสั่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่จริงนะคนแบบนี้ทั้งชายและหญิงที่แบบ ตัวเองหน้าที่การงานดีนั่นแหละ แล้วก็ติดนิสัยชี้นิ้วสั่งนั่นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้โอ้มันไม่โอเคมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนคนนี้เขารู้ตัวนะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันสูงส่งเยอะแยะเกินไป ดังนั้น เขาเองเขาก็ต้องการที่จะลดมันลงมาให้มันพอดี เพื่อที่ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ เพราะเขาเองเขาไม่ได้อยากให้คุณจากไป ไม่ได้อยากให้คุณเลิกกับเขาเลย เขาอยากให้คุณอยู่เขาตรงนี้แหละ อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ อย่าไปไหน โอ้ยเหนื่อยกับคุณพี่แกจริงๆ <laughs> เอามาดูซิว่าไพ่ข้อความเขามีอะไรที่อยากจะบอกบ้างนะคะ ข้อความ เหนื่อยเห็นแล้วแบบ โอ้ มันทำให้มันง่ายกว่านี้ก็ได้นะ มันไม่จำเป็นต้องยากเท่านี้ก็ได้ใช่ไหม อ้าว ข้อความที่อยากจะบอกก็คือ โอ้ยคุณเอ้ยเป๊ะเลยไพ่มีต้องเป็นเยอะแยะ หยิบออกมาได้เหมือนกองที่หนึ่ง อะตอนนี้สิ่งที่มันติดติดขัดขัดอยู่ก็คือเขาเลือกทางไปไม่เจอว่าชีวิตเขาควรไปทางไหน เราจะบอกให้สั้นๆเลย ถ้าคุณกับเขามีความแตกต่างกันสูงเนอะด้วยความที่ จากหน้าไพ่มีไพ่ The World ขึ้นมา โอกาสที่จะมีความแตกต่างเยอะมาก ดังนั้นพอมันแตกต่างแบบนี้ปุ๊บการที่เลือกคู่รักคู่ชีวิตที่แตกต่าง มันจะทำให้เหมือนอนาคตที่เขาเคยวางไว้มันเปลี่ยนทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนึงนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆ เพราะมันคือการเลือกอนาคตของตัวเอง ดังนั้นให้เขาไปสงบสติอารมณ์แล้ว ให้เขาไปจัดแจงกับตัวเองก่อน เราคิดว่าถ้าเขาต้องการคุณจริงเดี๋ยวเขาก็มา เพราะเท่าที่ดูเขาก็ไม่ได้อยากเลิก อยากพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่านี้ด้วยซ้ำเนาะ นั่นไงเธอถึงบอกแล้วว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะเขายังต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะเขาต้องการ reunion ต้องการการกลับมาคืนดีอยากไปต่อยาวๆไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ นะ ระหว่างนี้คุณก็ไปหาอะไรทำสนุกสนุกไม่ต้องไปเครียดกับอะไรมากมายนะคะสบายๆเนาะ เพราะเขาก็เหนื่อยแล้วล่ะกับการที่ต้องวิ่งหนีความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมาเลยยกเว้นเหนื่อย เราอ่านไพ่มีหน้าเราเหนื่อยเหนื่อย คุณลองไปดูกองแรกนะแล้วคุณจะรู้ว่าเราบ่นเรื่องอะไร คุณเรายังเหนื่อยอยู่เลยจริงๆเรายังไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะวันนี้ แต่มันรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ล้ามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกเขาหยุดวิ่งเราจะได้หยุดเหนื่อย จริงๆ <laughs> แล้วก็การที่เราได้อยู่ห่างกันมันทำให้เขามองอะไรต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะคะมีสมองไว้คิดนั่นคิดนี่ได้มากขึ้น เหมือนที่คนเขาพูดกันนั่นแหละถ้าอยากให้เขาคิดถึงเราก็อยู่ห่างกันบ้างมันอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่เจอกันตลอดมันจะเอาเวลาไหนมาคิด เพราะเวลาห่างกันปุ๊บมันจะมีเรื่องสารพัดสิ่งอุ้ยอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นอย่างนั้นอันนู้นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆดังนั้นลองปล่อยให้เขาอยู่กับเรา แล้วให้เขาอยู่ห่างกับเราบ้างนะคะ แล้วเวลาอยู่ด้วยกันก็ต้องทำให้เขาอยากคิดถึงเราด้วยนะไม่ใช่อุ้ยอยู่ด้วยกันแล้วกัดจิกกัดจิกด่าเวทเวทเวทโอ้ยใครเขาจะอยากอยู่ด้วยจ้าถ้าเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เป็นเราเราก็ไม่อยากอยู่นะ นั่นไงแล้วเขาก็บอกว่าเราอ่ะต่างคนต่างมีอะไรที่มันแตกต่างกันเยอะมาก เป๊ะย้อนกลับไปที่ไพ่ใบแรกมันคือการเลือกอนาคตจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอย่าใจร้อนนะคะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ เท่าที่ดูเขาก็อยากเลือกคุณนั่นแหละแต่ขอให้เขาไปเคลียร์ปัญหาต่างๆว่าระหว่างทางไปอย่างงู้นอย่างนี้มันจะยังไงต่อเนาะโอเคนะคะกองที่2กับกองที่1เหมือนกันเป๊ะ เหมือนเราอ่านไพ่ยาวๆติดกันนั่นแหละไม่ได้ต่างเลยเพราะฉะนั้นแล้วรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนๆทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะมันก็จะมีตอนนี้นะมีทั้งหมด3แบบเลยนะคะแบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะอันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด63ใบนะคะข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ